สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูตู่ คุณครูนงเยาว์ไซจำปา มาพบกับนักเรียนเช่นเคยนะคะ ในบทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการวัดความยาวเป็นเมตร และเซนติเมตร กิโลเมตร และเมตรกันค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยนะคะ ความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตร กิโลเมตรและเมตร การบอกความยาวของสิ่งต่างๆ อาจบอกเป็นเมตรและเซนติเมตร ซึ่งความยาว 100 เซนติเมตร เท่ากับความยาว 1 เมตร การบอกระยะทางอาจบอกเป็น kilometers หรือ kilometers และเมตร ซึ่งระยะทาง 1,000 เมตร เท่ากับระยะทาง 1 kilometers ค่ะ นักเรียนคะ เรามาดูตัวอย่างการวัดความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรกันก่อนนะคะ จากรูปภาพเป็นสวนแปลงผัก 1 แปลงค่ะ ถ้าเราต้องการทราบว่า รูปแปลงผักนี้มีความสูงและความยาวเท่าไร เราต้องวัดก่อนใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่าจากรูปภาพ คุณครูและนักเรียนช่วยกันวัด โดยใช้สายวัดชนิดตลับ คุณครูและนักเรียนกำลังวัดความสูงอยู่ค่ะ ได้สวนแนวตั้งสูง 180 เซนติเมตร ต่อจากนั้นก็ไปวัดความยาวค่ะ ได้สวนแนวตั้งยาว 275 เซนติเมตร แต่เราต้องการปรับหน่วยความยาวให้เป็นเมตรและเซนติเมตร โดยใช้ 100 เซนติเมตร เท่ากับ 1 เมตร ดังนั้น สวนแนวตั้งสูง 180 เซนติเมตร เมื่อทำให้เป็นเมตรและเซนติเมตร ก็จะได้สวนแนวตั้งสูง 1 เมตร 80 เซนติเมตรค่ะ เมื่อกี้นี้เราได้เปลี่ยนหน่วย ความสูงไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะเปลี่ยนหน่วยความยาวกันค่ะ อย่าลืมนะคะ100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตร จากรูปภาพนะคะ คุณครูและนักเรียน ได้วัด สวนแนวตั้งยาว275เซนติเมตร เราจะเปลี่ยนหน่วย275เซนติเมตรให้เป็นเมตรและเซนติเมตรกันนะคะ จากหลักการ100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตร200เซนติเมตรก็เท่ากับ2เมตร ดังนั้นสวนแนวตั้งยาว2เมตร75เซนติเมตรค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าการบอกความยาวอาจบอกเป็นเซนติเมตร หรือบอกเป็นเมตรและเซนติเมตรได้นะคะเรามาทบทวนการวัดความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรอีกครั้งนะคะนักเรียน เมตรเป็นหน่วยวัดความยาวที่นิยมใช้บอกความยาวของสิ่งของที่มีความยาวค่อนข้างมาก และเมตรเป็นหน่วยที่ใหญ่กว่าเซนติเมตร 1 เมตร เท่ากับ100เซนติเมตร เมตรใช้อักษรย่อมม้าจุด เซนติเมตรใช้อักษรย่อซมจุดค่ะ
เรามาวัดความยาวของหลอดไฟกันนะคะนักเรียน จากรูปภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า หลอดไฟนี้มีความยาว 100 เซนติเมตร เราจะเปลี่ยนหน่วยเซนติเมตรให้เป็นเมตรค่ะ โดย 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร ดังนั้นหลอดไฟนี้ก็จะยาว 1 เมตรค่ะเรามาวัดความยาวของไม้กันต่อนะคะนักเรียน จากรูปภาพนะคะ คุณครูจะใช้แว่นขยาย เพื่อให้ตัวเลขปรากฏให้เห็นชัดเจนค่ะ จะเห็นได้ว่า ไม้มีความยาว 120 เซนติเมตร เราจะเปลี่ยนหน่วย 120 เซนติเมตร ให้เป็นเมตรและเซนติเมตร โดย 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร ดังนั้น ไม้ก็จะมีความยาว 1 เมตร 20 เซนติเมตรค่ะ มาวัดความยาวและความสูงของตู้เสื้อผ้ากันค่ะ อย่าลืมนะคะนักเรียน 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร ครูจะใช้แว่นขยาย เพื่อให้มองเห็นตัวเลขได้ชัดเจนค่ะ จะเห็นว่า ตู้เสื้อผ้ายาว 120 เซนติเมตร เราก็จะเปลี่ยนหน่วย 120 เซนติเมตรให้เป็นเมตรและเซนติเมตร เราก็จะได้ เท่าไหร่คะ ค่ะได้ ตู้เสื้อผ้ายาว 1 เมตร 20 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปเราก็ไปวัดความสูงของตู้เสื้อผ้าค่ะ เราวัดได้ 180 เซนติเมตร เราก็จะเปลี่ยนหน่วย 180 เซนติเมตร ให้เป็นเมตร และเซนติเมตร ได้ตู้เสื้อผ้าสูง 1 เมตร 80 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปการวัดความยาวเป็น kilometers และเมตร kilometers เป็นหน่วยวัดความยาวที่นิยมใช้บอกระยะทาง โดย kilometers จะเป็นหน่วยที่ใหญ่กว่าเมตร 1 kilometers เท่ากับ 1,000 เมตร kilometers ใช้อักษรย่อว่ากม.จุด เมตรใช้อักษรย่อม.จุดค่ะ ต่อไปเป็นการวัดความยาวเป็นกิโลเมตรและเมตร ซึ่งเป็นการเดินทางของต้นกล้าและขุน ที่ใช้เส้นทางการเดิน ระยะทาง 2 กิโลเมตร จากรูปภาพจะเห็นว่าระยะทางที่ห่างกันแต่ละช่วงจะห่างกัน 100 เมตร จากจุดเริ่มต้น ไปจนถึงจุดสิ้นสุดคือ 2,000 เมตรค่ะ โดยระยะทาง 1,000 เมตรเท่ากับระยะทาง 1 กิโลเมตร เมตรใช้อักษรย่อมม้าจุด กิโลเมตรใช้อักษรย่อกมจุด เรามาดูต้นกล้าเดินทางนะคะ ต้นกล้าเดินจากจุดเริ่มต้นจนถึงจุดสิ้นสุด เป็นระยะทาง 2,000 เมตร 2,000 เมตร เปลี่ยนหน่วยให้เป็นกิโลเมตรได้ 2 กิโลเมตรค่ะ ต่อไปเรามาดูขุนเดินทางกันนะคะ ขุนเดินจากจุดเริ่มต้นถึงจุดพักเป็นระยะทาง 1,200 เมตรค่ะ เราก็เปลี่ยนหน่วย 1,200 เมตร ให้เป็นกิโลเมตรและเมตร ได้ 1 กิโลเมตร 200 เมตรค่ะเรามาวัดความยาวเป็นกิโลเมตรและเมตรกันค่ะนักเรียน นักเรียนทราบแล้วว่ากิโลเมตรเป็นหน่วยการวัดความยาวที่นิยมใช้บอกระยะทางใช่ไหมคะ ภาพที่ปรากฏนี้เป็นแผนที่ประเทศไทยทางภาคใต้ค่ะ ภาคใต้มี 14 จังหวัด เริ่มจากจังหวัดชุมพร ไปสิ้นสุดจังหวัดยะลา ซึ่งยะลาเป็นจังหวัดที่อยู่ใต้สุดของแดนสยาม เราจะเริ่มวัดระยะทางนะคะ โดยใช้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4 คือถนนเพชรเกษม เป็นถนนเส้นหลักค่ะ ระยะทางจากจังหวัดชุมพรถึงจังหวัดยะลา มีความยาว 608 กิโลเมตรค่ะ อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาวัดระยะทางต่อนะคะ คราวนี้เราจะไปทาง เหนือสุดเลยค่ะ จากแผนที่ประเทศไทยนะคะ จะปรากฏจังหวัดที่เห็นชัดเจนคือจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดเชียงรายค่ะ จังหวัดเชียงรายได้รับขนานนามว่าเหนือสุดของแดนสยาม เราจะวัดระยะทางจากพิษณุโลกไปจังหวัดเชียงราย โดยใช้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1คือถนนพหลโยธินค่ะ เป็นถนนเส้นหลักวิ่งขึ้นไปทางภาคเหนือ ก็จะวัดได้ระยะทาง จากจังหวัดพิษณุโลกถึงจังหวัดเชียงราย เป็นระยะทาง 418 kilometers ค่ะ เรามาวัดความยาวเป็น kilometers และเมตรกันต่อนะคะ คือวัดระยะทางจากโรงเรียนไปวัดค่ะ ระยะทางจากโรงเรียนไปวัดนั้น มีความยาว 9,200 เมตร อย่าลืมนะคะนักเรียน 1,000 เมตรเท่ากับ 1 kilometers เราจะเปลี่ยนหน่วย 9,200 เมตร ให้เป็น kilometers และเมตร ดังนั้นจากโรงเรียนถึงวัดก็มีระยะทาง นักเรียนลองคิดสิคะ ว่าจะมีระยะทางเท่าไหร่คะ ถูกต้องแล้วค่ะ ได้ระยะทาง 9 kilometers 200 เมตรค่ะ ต่อไป เรามาทำลองทำดู หนูทำได้ค่ะ ให้นักเรียนบอกความยาวเป็น kilometers และเมตรกันนะคะนักเรียน ข้อ 1ค่ะ จากรูปภาพนะคะ จากบ้านขุน เดินทางไป โรงเรียน เป็นระยะทางเท่าไหร่ ถ้านักเรียนสังเกตจะเห็นว่า เสาไฟฟ้าแต่ละต้นจะห่างกันต้นละ180 เมตร เมื่อขุน เดินทางไปถึงเสาไฟต้นที่สองก็จะได้ระยะทาง180 เมตร เสาไฟต้นที่สามก็จะได้ระยะทาง360 เมตร ไปเรื่อยๆนะคะจนถึงต้นสุดท้าย ขุนก็จะเดินทาง ได้ระยะทาง 1,440 เมตร เราจะเปลี่ยนหน่วย 1,440 เมตรให้เป็น kilometers และเมตร นักเรียนลองคิดสิคะว่า ระยะทางจากบ้านขุนไปถึงโรงเรียนคิดเป็นกี่ kilometers กี่เมตรคะ อย่าลืมนะคะ หลักการที่ว่า 1,000 เมตรเท่ากับ 1 kilometers ถูกต้องแล้วค่ะ ระยะทางจากบ้านขุนถึงโรงเรียน ก็เป็นระยะทาง 1 kilometers 440 เมตรค่ะเก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไปข้อ 2ค่ะนักเรียน มาวัดระยะทาง กันอีกนะคะ จากรูปภาพนะคะ จากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดสิ้นสุด มีความยาว250 เมตร เรามาดูแก้วตาวิ่งกันค่ะ แก้วตาวิ่งไปและกลับ นั่นคือหนึ่งรอบนะคะ หนึ่งรอบนั้นจะได้ระยะทางเท่าไหร่คะนักเรียน ลองคิดสิคะ ถูกต้องค่ะ ได้ระยะทาง500 เมตร แก้วตาบอกว่า แก้วตาจะวิ่งไปและกลับ3 รอบ นักเรียนลองคิดสิคะ จะได้ระยะทางเท่าไหร่คะ ถ้าใครยังไม่ทราบ มาดูวิธีคิดกันก่อนนะคะ1 รอบเท่ากับ500 เมตร3 รอบก็เท่ากับ3คูณด้วย500 เมตร เท่ากับ 1,500 เมตร เราก็ทำ 1,500 เมตรให้เป็น kilometers และเมตรได้1 kilometer 500 เมตรค่ะ ต่อไปมาวัดระยะทางกันต่อนะคะ เกี่ยวข้องกับสระว่ายน้ำค่ะ จะเห็นว่าจากจุดเริ่มต้น ไปจนถึง จุดสิ้นสุดเป็นระยะทาง 25 เมตรใช่ไหมคะ ต้นกล้า ว่ายน้ำไปและกลับ1รอบได้ระยะทางเท่าไหร่คะนักเรียน1รอบนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะได้ระยะทาง50เมตร ถ้าต้นกล้าว่ายน้ำไปและกลับ สัปดาห์ละ25รอบ นักเรียนคิดว่า ต้นกล้าจะว่ายน้ำได้ระยะทางกี่กิโลเมตรกี่เมตรคะ นักเรียนลองคิดสิคะ ถ้าใครยังคิดไม่ออกมาดูวิธีคิดกันค่ะ1รอบเท่ากับ50เมตร25รอบก็เท่ากับ25คูณด้วย50เมตร เท่ากับ 1,250 เมตร เราก็ทำ 1,250 เมตรให้เป็นกิโลเมตรและเมตรได้1กิโลเมตร250เมตรค่ะ
เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว มาสรุปกันเลยนะคะ ความยาวเป็นเมตร และเซนติเมตร กิโลเมตร และเมตรค่ะ การบอกความยาวของสิ่งต่างๆ อาจบอกเป็นเมตรและเซนติเมตร ซึ่งความยาว100เซนติเมตรเท่ากับความยาว1เมตร การบอกระยะทาง อาจบอกเป็นกิโลเมตร หรือกิโลเมตรและเมตร ซึ่งระยะทาง 1,000 เมตรเท่ากับระยะทาง1กิโลเมตรค่ะ
นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบสรุปความรู้ได้ที่ลิงก์ที่คุณครูตู่แนบมาให้นะคะ
นักเรียนคะเมื่อนักเรียนได้เรียนออนไลน์ ไปแล้ว เกิดข้อสงสัย หรือยังไม่เข้าใจ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนในหนังสือสสวทเล่ม2หน้า 61 62 และ 63 ได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ